แม่นาคพระโขนง ตำนานรักข้ามภพ เรื่องเล่า ณ คลองพระโขนง ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชายหนุ่มชื่อมาก และหญิงสาวชื่อนาค เป็นคู่รักที่รักกันอย่างสุดหัวใจ แต่แล้วความสุขก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นาน เมื่อมากต้องถูกเกณฑ์ไปรบในสงคราม ทิ้งให้นาคที่กำลังตั้งครรภ์แก่ต้องอยู่เพียงลำพัง นาคเฝ้ารอคอยการกลับมาของสามีทุกวันคืน จนกระทั่งถึงวันคลอด แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เธอเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน พร้อมกับลูกในท้อง หรือที่เรียกว่า ตายทั้งกลม ด้วยความรักและแรงอาฆาตที่ผูกพันกับพ่อมาก ทำให้นางนาคไม่ยอมไปผุดไปเกิด วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้าน รอคอยการกลับมาของสามี เมื่อชาวบ้านที่พยายามจะบอกความจริงกับพ่อมาก หรือนำร่างของเธอไปประกอบพิธีทางศาสนา ก็ต่างต้องพบกับอิทธิฤทธิ์ของผีนางนาค ที่ทำหลอกหลอนและทำร้ายจนไม่มีใครกล้ายุ่งเกี่ยวอีกหลาย เมื่อพ่อมากกลับมาจากสงคราม เขากลับมายังบ้านและใช้ชีวิตอยู่กับนางนาคและลูก โดยไม่รู้เลยว่าภรรยาและลูกของตนได้กลายเป็นผีไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่นางนาคกำลังตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน เธอทำมะนาวตกลงไปใต้ถุน ด้วยความรีบร้อน เธอจึงยืดมือยาวลงไปเก็บมะนาวอย่างน่าสยดสยอง พ่อมากที่บังเอิญเห็นภาพนั้นเข้า ก็ตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อ เมื่อรู้ว่าเมียรักของตนไม่ใช่คนอีกต่อไป เขาจึงวางแผนหลบหนี พ่อมากวิ่งหนีสุดชีวิตไปซ่อนตัวหลังพุ่มไม้ โดยมีผีนางนาคไล่ตามมาอย่างน่ากลัว นางนาคถามว่า พี่มากเห็นใบพลูท้ายสวนไหม พ่อมากตอบกลับอย่างมีสติว่า เห็นแต่ใบตองแตกปลาย เป็นการบอกใบ้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองได้ขาดสะบั้นลงแล้ว เขาหนีเข้าไปในโบสถ์สวิตวัดมหาบุตร ซึ่งเป็นเขตพุทธสถาน ผีไม่สามารถเข้ามาได้ ทำให้นางนาคโกรธแค้นและอาละวาดอย่างหนัก จนกระทั่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้เดินทางมาปราบ และนำวิญญาณของนางนาคใส่ลงในหม้อดิน ก่อนจะนำกระดูกหน้าผากของเธอมาทำเป็นปั้นเหน่ง หรือหัวเข็มขัด และนำติดตัวไปเพื่อเทศนาโปรดวิญญาณของเธอให้ไปสู่สุคติในที่สุด ที่มาคือตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมา โดยมีศาลแม่นาคพระโขนงตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตร เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน